ลาป่านงัวนะ
โอ้ย
ไอ้ก็ยายจูงยีลาบางนี่ยีลากลัว
โอ้ย
เมคิงบ่นี่หรือไผนี่
พายีลาไปเห็นอย่างนี้
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
รถ รถมีรถมี
ภาพมา ดวง
เมคิงบ่
ขิ้งบ่อย
เนี่ย
ปวดมากันเลย
โอ้ยอยู่นี่
ป้าด
ปาดโถ
ป้าดอะไรนี่
โคตรโพบักโมบักแตง
รถใคร
รถอันกล้องวาอยู่ครับ
ปาดป้ายแดงอีกแล้ว ออกแข่งกันดีดีเด้อ
สูคือออกลงกับเขาเนี่ยครับเท่าไหร่สู
เขาเลยสีสงสัย
รถผู้ใดแอมแปะมาปะนี่
มาหนีได้ไหมมาหนีได้ไหม
รถเธอตี
โอ้ยมันหนีไปไปวะนะ เอา
ปลาสีโทเดี๋ยวดู
อืม เห็นหุง
บ่เห็นงู
ถอดเป็นก้อยไก่นะครับ
รถเธอจริงเหรอกล้อง
ครับ
ปาด
รถบอสไว้รถผมหรอก
อย่าลบกูต่อกูการเสียค่ารถด้วย
รถบอส รถบอสรถบอส
โอ้โหอุ๊ยสวยมาก
เอื้อนแบบเต็มๆดู
เลื่อนหรูมาก
สีมังเอื้อนนะ
สตาร์ทได้ไหมนี่
ฮะ
พอไงบอส
รถไฟบอส
สตาร์ทได้บอบอถามนั่น
ได้ครับได้ได้
กุญแจกุญแจ
ไปไปตาร์ทให้มา
ใช่สิ
ไปซื้อไหนมานี่
อะไรนะครับครู
ให้กูไปกี่กันฟังนำมาเนี่ย
กรุงเทพครับกรุงเทพ
อ่ะสตาร์ทบีบแต่ปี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 ต้นเนาะ
ฉันบกล้าบีบฉันอยากเขาได้
สตาร์ทมีเสียงแม่แม่มันเป็นรถแบบว่าไฮบริดใช่ไหมนี่
ครับให้เพชรครับ
อ่าตัดเถอะ
เออหลวงพ่อเจิมรถแล้ว
เออ
เดือนนี้เจิมตะขั้นแล้วนี่
น่าจะสามขั้นสี่ขั้นเหรอ
เอามานั่งพร้อมอีกที่ล่ะ เขามาพร้อมอีกมา
ไปกล้อง
โอ้ยสาธุเด้
ไปครับไปไปนั่งรอบนึงอ้อมกันอ้อม
อ
เออขี้อ้อม
ครับอ้อมพ่อผากรอบนึงไป
ทุกคนรถใหม่น้องก้องวายุ
ครับ
ป้ายแดง ป้ายแดงองคง
ออกตอง
อองตองมามาได้ผมเดี๋ยวร่ม
ไปไปอ้อมอ้อมอ้อมมะผากรอบนึง
มาสัมภาษณ์ดู ป่านฉันเป็นพระ
ขึ้นรถไปน้ำแน่เอาพี่หนุ่ม
ฉันถามด้วยว่าพระได้เจิบรถดูทำฉันบอ
บ่บ่คอยจะไปเฮ็ดธุระคอย
แม่เขาสอบภาษาแล้วเขาตังอย่างอยู่
ตั้งกำลังแล้วครับ ใจเย็นนิดนึง
เอานี้
เป็นยังไงครับ
เอาเป็นประตูบังรถชั่วโมงไปเลยมึงมาจอดไกลเพื่อบาให้ญาติบาดเสียว
ไปขึ้นรถนักของพ่อยายหนุ่มเจ้านั่นนะ
เอาขึ้นยังไงเด้สัมภาษณ์นี่เด้
รถใหม่ป้ายแดงของน้องก้องวายุนะครับทุก
ไม่ก็เอา
ครับ
คน
ไม่ก็เอาหนุ่ม
พ่อยายของเอาหนุ่มไปน้ำ
ไม่ก็เอาหนุ่ม
เป็นไงครับบอด
เอาอย่างเหรอ
เธอไปออกอยู่ไสนี่
ออกยุงเทพครับ
เขาเมืองอะไรนี่
คนเบิ่งโอ้สี่สี่พันนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
ครับผมสวัสดีด้วยครับ
แหงแรงไฮไลท์ เป็นไงบ้างน้องก้องวายุกับรถคันใหม่
ปาด บอดขึ้นเจิมรถกองว่าอยู่พี่น้อง
ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ผมที่
สวยมาก
ได้มาอยู่กับบอร์ดบิ๊กพยานฟินแลนด์ที่เอื้อนที่เอื้อนหาเอื้อนใส่มาทำงานนำ
เออ เออ
ก็เป็นพระคุณอันใหญ่หลวงครับกับ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครหมดตัวดิ
พร้อมแก้มเนี่ย
โอ
อีกกู้หนึ่งเด้อเพราะคุณในหลวงนอนอยู่โรงพยาบาล
โย
เออ
ไปเยี่ยมไป
ไปหาเราเด้อมึง
ไปอีกแล้วบอ
ป้ารถหนึ่งขั้นครับได้ถึงหอมแก้มหนึ่งหนึ่งถือหนึ่งเทีย
บ่เฮ็ดเฮ็ดไปแล้วน้องนางโฟกบอดงงเลยเอาเสร็จดีว่าจุ๊บมันสิมีของขวัญให้ตีอันนี้แหละครับปะนะ
บอกโฟกซื้อรถเอาบอกโฟกซื้อรถมา
อืม
รุ่นเดียวกันเนี่ยนี่ก้าห้องโฟกนี่
แต่
คนละสี
เอาจริงดิ
ใช่
อันนี้ก็จะ
คนละสีซื้อ
อันนี้ขั้นใหญ่กว่าเนาะ
สูสีกันอยู่ครับแม่นครับ
บอก
สำคัญครับสำคัญ
อันน้องโฟกกับมาอย่างสี่ละกับว่า
แม่น
หนึ่งคันแล้วก็หนึ่งจูบน้องกล้องมาคันแล้วหนึ่งจูบ
อืม
ไม่เงินดีกว่า
โคตรโพ
อ๋อดีใจนะมันข้างในมันสวยด้วยสีดำเนาะ
สวยครับ
เออ
มันดูดูดันดี
ข้างหลังเป็นยังไงพี่หนุ่มเป็นสองสีหกบ่
โอ้ อันนี้สะอาด โอ้สะอาด
ว่าเด็กแกะยังอยู่
สะอาด อันนี้สะอาดถ้าจะแกะแล้วของน้อง
ว่าได้แก่ว่าได้แก่
เออก็ตั้งใจเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังหลายเดือนละทรงเดือนละแสนก็ว่าไปละคู่เอ้ย
โฟกเดี๋ยวเต็มเลย เอ
เฮ็ดได
อ้าวก็
อ
สันเนาะ
ยอดเยอะสุดเนาะคุณก้องน่ะยอดเยอะสุดในค่าย
ยอด best seller
best seller เออ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก หนังน้ำเนี่ย เอ่อจ่าย best seller แล้ว
ครับ เดือนละสามแสน
อู้จะบอกเรื่องไหน
คุณเป็น creator นักชวนคุยอันดับหนึ่ง
เข้ามาก่อนสบักเสียดี
ในสัปดาห์นี้
เอาสับประกอบเขาจะเป็นหยังนอกกระจายอยู่แล้วไหม
ไปไปโยมมาคือมาไปออมหนึ่งเนี่ยมันออมมันอ่อนมันว่นเดี๋ยวมันเนี่ย
อ้อมได้เอากล้อง เอากลับกล้อง
อ่าครับ
เออสัมผัสบอดเร็วๆอันนี้ของบอด
ไปคนขับรถครับ อันนี้ อันนี้อะไรนี่ โอ้
เออ อันนี้ อันนี้ให้คลิปไป
โอเค
เอารถ
ให้
เอาไปลงเลย
ตู้ดับไปละบาทดิ
โอเค
รถตู้ดับบ่
บอดอกไข่มา
ต้องเปิดเหลือเว้ย
จะไปต่ออยู่ป่ะครับ
ไม่เอาละจิบอ้อมไปนี่เราก็จะไปต่อใส่
บอลตู้
บอดำไปเนี่ย
โอเค
กะสิมานี่แหละบ่ไปใส่แล้ว
ยืมขับเลนจังรอบนะ
ได้ครับได้ครับ ว้ายยืนครับเดี๋ยวมานะ
ไปจะได้กว้าง
อาฉันนี่แหละขับขี่อยู่
ที่ทางห้างเลยไหม
ติดเกียร์ไปดักที่
แม่ที่ยืมรถตู้ไปธุระเลยนะเดี๋ยวมา
โอเค